สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันจันทร์ที่ 20 กุมภาพันธ์ 2566 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,657.69 จุด บวกเพิ่มขึ้นมา 6.02 จุด หรือว่าเพิ่มขึ้น 0.36% มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 53,000 ล้านบาทโดยประมาณ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มธนาคาร การเงิน ขนส่ง ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ และก็กลุ่ม ICT ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มพลังงาน และก็กลุ่มค้าปลีก โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ BBL ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.80% ก็ทางด้านของนักวิเคราะห์นั้นก็ได้มีการปรับเพิ่มประมาณการกำไรในปีนี้แล้วก็ปีหน้าขึ้นมา ซึ่งก็จะทำให้คาดการณ์กำไรในปีนี้จะโตแรงถึงกว่า 50% ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเติบโตที่สูงสุดในหุ้นกลุ่มธนาคารทั้งหมด ส่วนปีหน้าก็คาดว่ากำไรนั้นจะเติบโตได้อีก 11% ทางด้านของ KTB ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.99% ก็มีการปรับประมาณการกำไรในปีนี้ขึ้นมาเช่นกัน ซึ่งก็คาดว่ากำไรในปีนี้จะเติบโตได้ 15% ทางด้านของติดล้อ ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.60% หลังจากที่รายงานผลประกอบการไตรมาส 4 ปี 65 นั้น ปรากฏว่าออกมาตามที่คาดการณ์กันเอาไว้ ซึ่งก็ส่งผลให้กำไรในปี 65 ที่ผ่านมานั้นเติบโตได้ 15% ซึ่งก็เป็นการขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่ ทางด้านของสวัสดิ์ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.69% MTC บวกขึ้นมา 2.94% NCAP บวกขึ้นมา 4.91% ชโย บวกขึ้นมา 4.40% ASK บวกขึ้นมา 3.31% ซึ่งหุ้นต่างๆในกลุ่มการเงินในวันนี้ก็มีการปรับตัวฟื้นตัวกันขึ้นมาได้ค่อนข้างจะดี ซึ่งส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็น sentiment เชิงบวกที่คาดหวังเรื่องของงบไตรมาส 4 ปี 65 ที่คาดว่าน่าจะออกมาดีกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ก่อนหน้าที่ประเมินกันว่าผลการดำเนินงานไตรมาสที่ 4 นั้นอาจจะดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นัก ทางด้านของ VGI ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.70% ก็มีการคาดการณ์ในส่วนของงบไตรมาสที่ 4 ของปีบัญชี 66 ซึ่งก็คือเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมปีนี้ก็คาดว่าจะฟื้นตัวได้อย่างต่อเนื่องจากไตรมาสก่อนหน้า แล้วก็คาดว่าผลประกอบการนั้นจะพลิกฟื้นกลับมามีกำไรได้ตั้งแต่ในงวดของปี 66/67 เป็นต้นไป ทางด้านของ BLA ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.20% ก็มีการคาดการณ์กันว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาส 4 ปี 65 นี้จะเติบโตได้แรงกว่าเท่าตัว ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากเบี้ยประกันรับปีแรกหรือว่า FYP นั้นเติบโตได้ค่อนข้างจะดี ทางด้านของพฤกษาโฮลดิ้งวันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.24% ก็ได้แรงหนุนมาจากการที่ผู้บริหารนั้นออกมาระบุว่าเตรียมที่จะขยาย Ecosystem ลงทุนกว่า 1.35 หมื่นล้านบาท เพื่อที่จะซื้อที่ดินแล้วก็นำไปสร้างในส่วนของโรงพยาบาล รวมทั้งธุรกิจอื่นๆอีกด้วย ซึ่งก็มีการวางเป้ารายได้ในปี 66 นี้ว่าจะเติบโตได้ที่ 5% ทางด้านของ SNNP ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 4.51% ก็มีการคาดการณ์กันว่ากำไรในปีนี้จะเติบโตได้กว่า 40% ซึ่งก็เป็นการทำจุดสูงสุดใหม่อีกด้วย ทางด้านของ BCPG ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.63% ก็มีข่าวว่าจะมีการลงทุนกว่า 3.9 พันล้านบาทในการเข้าถือหุ้นโรงไฟฟ้าก๊าซในสหรัฐ ซึ่งก็จะช่วยเพิ่มกำลังการผลิตเข้ามามากกว่า 150 เมกะวัตต์เลยทีเดียว ทางด้านของ Stark ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 2.31% ก็ได้รับแรงหนุนจากประเด็นข่าวเดิมก็คือบริษัทลูกก็คือ Phelps Dodge นั้นได้งานสายไฟสนามบินสุวรรณภูมิเฟส 3 ทางด้านของ Ford Corporation วันนี้ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.57% ทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่ารายได้ในปี 66 นี้จะเติบโตได้กว่าปี 65 แล้วก็จะมีการนำบริษัทลูก 2 บริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้ ทางด้านของ F-Smart ราคาหุ้นบวกขึ้นมา 3.28% โดยทางด้านของผู้บริหารนั้นก็มีการคาดการณ์กันว่ารายได้ในปีนี้จะเติบโตได้ที่ 10% จากการเติบโตใน 3 ธุรกิจหลักที่มีการขยายตัว แล้วก็น่าจะช่วยหนุนกำไรในปีนี้ให้เติบโตได้สูงกันขึ้นมา ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ CBG ราคาหุ้นติดลบไป 2.38% ก็เป็นการถูกขายกันออกมาหลังจากกำไรในไตรมาส 4 ปี 65 นั้นออกมาต่ำกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ ส่วนทางด้านของ OSP ราคาหุ้นติดลบไป 2.38% เช่นกัน ก็เป็นการถูกขายทำกำไรหลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้เก็งกำไรกันขึ้นมาค่อนข้างจะมาก ทางด้านของ CPALL ราคาหุ้นติดลบไป 3.02% ก็คาดว่ากำไรสุทธิในไตรมาส 4 ปี 65 นั้นมีโอกาสที่จะต่ำกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ก่อนหน้า ส่วนทางด้านของ BKD ราคาหุ้นติดลบไป 8.23% ก็คาดว่าเป็นการถูกขายทำกำไรกันออกมา และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ